คือตอนผมเล่นดนตรีเนี่ย อย่างที่เคยบอกว่าผมเริ่มจากว่าเล่นหัวค่ำก่อน ช่วงที่เราเล่นเราจะมีความมุ่งมั่นความฝัน ผมจะเป็นคนที่มองสมมติว่าเฮ้ยพี่คนนี้ เล่นที่นี้เก่งว่ะเดี๋ยวเราต้องไปถึงจุดพี่เขาเราต้องแซงเขาให้ได้ สมมติว่าเฮ้ยพี่คนนี้เล่นร้านนี้ร้านที่มีชื่อเสียงเราไปข้ามไปทีละขั้น แต่มันจะยากตรงที่จะทำยังไงให้ไปได้ล่ะ เราต้องทำวงให้ดีเราต้องสร้างวงเราให้แข็งแรงอ่ะ ต้องหัดสังเกต ต้องหัดเรียนรู้วิธีการใหม่ๆ เทคนิคใหม่ๆในการเล่นดนตรีในการเล่นวงนะเล่น live band เนี่ย จนมาได้เล่นร้านที่มีชื่อเสียง เช่นร้านแถวรัชดาร้านอะไรเงี้ยวงมันก็เลยแข็งแรงขึ้นพอวงแข็งแรงขึ้นปุ๊บ มีแมวมองครับ คนนี้ชื่อพี่ฮูก พี่ฮูกนี่คือเป็นคนที่ พี่ฮูกเนี่ยในวงการเนี่ยรู้จักเยอะมากเขาเป็นผู้จัดการเขาเป็นคนสร้างผมว่าเขาเป็นคนสร้างมิสเตอร์ทีมเลยนะเอามิสเตอร์ทีมมาทำเป็นวงมิสเตอร์ทีมถึงทุกวันนี้ เป็นคนดูแลศิลปินมากมายเช่นโลโซ โอ้โหดังๆวงดังๆเพียบอะขอไม่เอ่ยชื่อดีกว่า พี่ฮูกหาวงมาเล่นตอนนั้นผมเล่นเดียวพุทธครั้งแรกผมเล่นเดียวพุทธชุดสิงห์พุทธสุดรัก มาไม่รักไม่รักได้ไงไม่รู้เคยฟังป่ะนะ มาเล่นเรียวพุทธแล้วก็ อันนั้นคือก้าวแรกที่พี่ฮูก พาเข้ามาแล้วพี่ฮูกเป็นคนดูแลวงด้วย
คือเป็น backup ให้กับเรียวโพสก่อน
เป็น backup ให้กับเรียวพุทธแล้วก็ ต่อจากนั้นก็จะเป็น W ทุกวันนี้ก็ยังเป็น backup ให้จักรชวินนะแต่เราก็หายไปตามทางของใครของมันก่อนแล้วก็วันหนึ่งเฮ้ยเรากลับมาเล่นด้วยกันใหม่ ตอนนี้ก็เล่นให้จักรชวินอยู่ แล้วก็ เราก็ทำงานของเราไปด้วยเหมือนกับรื้อฟื้นความหลัง วงที่ดีคือวงที่เล่นแล้วเป็นหนึ่งเดียวกัน ผิดก็ต้องผิดทั้งวง ผิดกับผิดเป็นถูก เช่นสมมุติว่าในเพลงที่เขา เอามาขายเราเรียบเรียงมาเนี่ยสมมติว่ามันเป็นคอร์ด C แต่คนในวงเล่น A minor ถ้ามันผิดเหมือนกันมันก็ถูก เพราะมันเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดไอคนนี้เล่น C ไอคนนี้บอกเฮ้ยไม่แกะ A minor มาไอคนนี้เล่น C คนนี้เล่น A minor ก็ ไม่ถูกละ เอาเหมือนกันสักทางหนึ่งเหมือนให้มันเหมือนกันอะผิดเหมือนกันก็คือถูกเหมือนกัน แล้วก็ความเข้าใจในดนตรี groove การหายใจเป็นหนึ่งเดียวกันเช่นสมมติว่าจังหวะมันตก เพลงนี้มันตกจังหวะอย่างนี้นะ ก็ต้องตกพร้อมกันเพลงนี้มันเด้งอย่างนี้นะก็ต้องเด้งเหมือนกัน อะไรที่มันพร้อมเพรียงกันน่ะ ให้เรานึกถึงทหารนะ วันทยาฮัทปุ๊บปั๊บปั๊บกับวันทยาฮัทปุ๊บ อันไหนมันแข็งแรงกว่ากัน
ครับ
เดินพร้อมกันใช่ไหม มันเกิดจากความเป็นหนึ่งเดียวกัน มันถึงจะเป็นวงที่ดีสำหรับผมนะวงที่ดีไม่จำเป็นต้องเก่ง แล้วผมเห็นมาเยอะคือคนเก่งหลายคนมารวมกันในวงเดียวกันกลายเป็นวงที่ไม่ดี เพราะทุกคน อยากจะ show off มันก็เลยไม่ดีแต่ไอคนที่ไม่ได้เก่งมากแต่ซ้อมมาอย่างดีเข้าใจส่วนอย่างดีมันเป็นวงที่ดีมันเป็นวงที่น่าฟัง วงที่ดีของผมคืออย่างนี้ จริงๆผมถือว่าผมไม่ได้เป็นพนักงานค่ายใหญ่นะเพราะผมไม่ได้เซ็นสัญญาผมสามารถเล่นใครก็ได้แต่ส่วนใหญ่มันก็จะมาจากค่ายฝั่งอโศกซะส่วนใหญ่ มันก็เริ่มมีมาหลายๆคนเริ่มไปเล่นคนนู้นคนนี้เล่นก๊อปไม้มั่งเล่นอะไรมั่งหลายๆคน เล่นรุ่นเก่ามั่งเล่นรุ่นใหม่มั่งอะไรเงี้ยไปเล่นแทนวงนู้นไปเสียบวงนั้นมั่งเล่นคอนเสิร์ตใหญ่ ใครขาด คีย์บอร์ดเราก็ไปถ้าเกิดเขาชวนเรานะ ถ้าเกิดเขารู้สึกว่าเราตอบโจทย์งานนี้เหมือนตอนนี้ผมเป็น Music Director ใครทำงานนี้ตอบโจทย์ผมก็ เอาคนที่ตอบโจทย์ก่อนแล้วทำงานง่ายกว่าก่อน
คือตอนนั้นก็เหมือนกับพอเข้ามาในค่ายใหญ่ก็เหมือนกับเป็นที่รู้จักในวงกว้างแล้ว
อาจจะด้วยอัธยาศัยเราก็ได้นะ คือเราเป็นคนที่ให้เกียรติคนอื่น เราคุยสนุกกับคนอื่นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเพื่อนกัน พอมันเป็นเพื่อนกันแล้วปุ๊บ มันก็คนที่อยากทำงานก็อยากทำงานกับเพื่อนป่ะ แล้วเวลาเราทำงาน คือผมยึดคติเสมอคือเราต้องพร้อมเสมอสำหรับโอกาส ไม่ใช่ว่าโอกาสมาแล้วแบบเฮ้ยเรายังไม่ได้ว่ะเฮ้ยเราขอฝึกก่อนได้ป่าวะมันไม่ได้เราต้องพร้อมสำหรับโอกาส มีคนให้ผมทำเพลง หนุ่มเอาไปลองทำไหม <coughs> ผมยังใช้โปรแกรมไม่เป็นเลยเอาครับทำครับ แล้วก็ไปหาวิธีการทำมันจนได้อะ แล้วมันก็ได้ใช้ ผมว่าโอกาสเนี่ยโอกาสสำหรับผมโอกาสมันมาแวบเดียวแล้วมันก็หายไปสมมุติว่า ผมถาม สะดวกมาเล่นงานนี้ไหม ผมยังไม่พร้อมนะงานหน้าไม่มีแล้วนะเพราะว่าผมจะนึกว่าเขาไม่พร้อม
อืมอืมครับ
ผมจะรู้สึกอย่างนี้ไง เพราะฉะนั้นเราต้องฟิตเราซ้อมเราอะไรก็แล้วแต่ให้เราสามารถพร้อมใช้งานได้เลย
อืม ครับ
เล่นดนตรีที่สำคัญที่สุดคือ อย่าผิด ถ้าเกิดเป็นวงแบบนี้นะ มันจะดูขัดแย้งนะถ้าเกิดเป็นงานแบบคอนเสิร์ตใหญ่เลยอย่างเงี้ย พยายามอย่าผิดมันผิดได้แหละพยายามอย่าผิดผิดแล้วก็ทิ้งมันไปเหมือนนักกอล์ฟอะ ตีไม่ลงปล่อยมันไปทิ้งมันไปต้องทิ้งให้ได้การที่เล่นดนตรีไม่ดีคือเราจะชอบ เมื่อกี้ไม่น่าเลยว่ะเมื่อกี้มันไม่น่าผิดมันจะอยู่ที่เดิมเงี้ย แต่มันต้องทิ้งมันไปแล้วก็ ต้องผิดแล้วเนียนอะ ผิดแล้วมันไหลต่อได้โดยที่คนไม่รู้สึก
คนดูไม่รู้สึก
จริงๆนะไอคอนเสิร์ตใหญ่ๆต่างๆเนี่ย มันไม่ 100% หรอกมันมีผิดตรงนู้นตรงนี้แต่คนดูไม่รู้สึกก็คือจบ เราซ้อม1,000 ครั้ง ผิดหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ แต่เราต้องซ้อมเพื่อจะไม่ให้ผิดเลยที่สุดแต่โอกาสผิดมันองค์ประกอบมันเยอะสมมุติว่า ผมเคยเล่น ตอนนั้นผมรู้สึกว่าน่าจะเป็น Nine by Nine มั้ง Nine by Nine วัยรุ่นจะรู้จักที่เป็นพวก Porsche เป็นเติร์ดเป็นอะไรเงี้ยที่เขามารวมกันของ Phonologue ผมต้องเล่นให้ไอซ์พาริส ไอซ์พาริสจะต้องร้องกับผมเล่นเปียโนข้างหน้าคนเดียว เป็นแกนเปียโนข้างหน้าเวทีแล้วไอซ์พาริสร้อง ปึ้ง sound check ทุกอย่างดีพอเล่นจริงปึ้งมอนิเตอร์ไม่ออกมอนิเตอร์คือลำโพงที่ฟังอะแล้วเวลาเราเล่นฮอลล์ใหญ่ Impact เงี้ย Impact Arena เสียงมันจะ delay มันจะสะท้อนมาก ปึ้งเราไม่ได้ยินตัวเองเลยเราต้องจินตนาการเราต้องสื่อสาร ไอเขาก็ร้องปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แบบ เวลาคนพวกนี้เขาโดนฝึกมาปุ๊บ ช้าหน่อยพี่ อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบแอบบอกกันหรืออะไรเงี้ยแต่มันไม่ไปด้วยกันเพราะว่ามันยากมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นสติต้องดีเตรียมพร้อมสำหรับทุกโอกาส ผมมี produce ให้ศิลปินคนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ แบบหมายถึงว่า produce จริงๆจังๆให้คนนี้นะแต่คนอื่นก็มีทำเพลงให้
คนที่ produce จริงๆจังๆเนี่ยคือ
ครับผม
มีเพลงที่ทำให้เขา
ผมจำชื่อได้ไม่หมดนะอย่างเช่น น่าจะพื้นที่ทับซ้อนอะไรเงี้ย
งั้นขอลองยกตัวอย่างอย่างพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยในฐานะตอนนั้นที่เป็น produce ทำอะไรบ้างฮะ
การเป็น produce เนี่ยเราก็จะต้องทำตามโจทย์ พื้นที่ทับซ้อนเนี่ย โจทย์มันมาจากนักร้องซึ่งผมว่านักร้องเก่งนะ ตอนนั้นมันมีปราสาทเขาพระวิหาร มันเกิดการพื้นที่ทับซ้อนแต่นักร้องคนนี้คุณบอยพีซเมเกอร์เก่งมากเขาก็เฮ้ยพี่ เดี๋ยวเราพื้นที่ทับซ้อนในหัวใจผมบอกเฮ้ยดี เขาก็เลย เขียนเนื้อมาแล้วก็นำทำนองมาปรึกษาทำนองเพลงนี้ก็คุณบอยเป็นคนคิดนะ อย่างนี้ดีไหมแล้วผมก็เดี๋ยวผมทำคอร์ดให้ทางนี้การเป็นโปรดิวเซอร์ของเราคือการ support งานของเขา ทำให้มันเป็นเพลงที่เขาต้องการเพราะเวลาเราทำเพลงส่วนใหญ่ผมโปรดิวเซอร์เนี่ยผมจะ ยิ่งเป็นศิลปินที่เขามีชื่อเสียงแล้วเนี่ย เขาจะมีมุมมองไอเดียของที่เขาอยากได้เราต้องให้เขานำก่อน เขาอยากได้อะไรเรา support เขา มันก็เลยเป็นภาพที่เป็นแบบนั้น
ที่เป็น produce ให้กับคุณบอย Peacemaker เนี่ยฮะเพลงไหนหรือผลงานชิ้นไหนที่รู้สึกว่า
ถ้าผมชอบที่สุด
ชอบที่สุด
ผมจะชอบตอนนั้นเป็นเพลงละคร น่าจะเป็นเพียงในใจ เพียงในใจเป็นการทำคอร์ดอันนี้ผมทำเมโลดี้ด้วย มันเป็นการทำคอร์ดที่เป็นการยืมคอร์ดจากคีย์นั้นคีย์นี้มาใช้ คือยืมมาผมจำไม่ชัวร์นะ 3-4 คีย์อะแต่คนฟังไม่รู้สึกว่ามันหลายคีย์ คือปกติสมมติว่าเราเล่นคีย์ C อะโน้ต มันต่ำอะเราอยากไปคีย์อื่นเนี่ยแล้วกลายเป็น แล้วก็เปลี่ยนคีย์ไปโดยการใช้เขาเรียกว่าวิธีการ modulation แต่ผมจำทำนองไม่ได้นะเพราะมันนานมากแล้วต้องขออภัยด้วยไปหาฟังได้เพียงในใจ มันจะมีการเปลี่ยนคีย์หลายคีย์มากมันก็อยู่ในทฤษฎีการทำดนตรีที่เราเคยพูดไปนั่นแหละ
ทีเนี้ยพอเป็น produce ให้กับศิลปินใหญ่ๆเนี่ย ความยากคืออะไรครับ
โหความยากเหรอ ความยากคือความคาดหวัง ศิลปินทุกท่านก็จะคาดหวังว่า มันจะต้อง เขาเรียกอะไรเพลงมันต้องทำงานอะ เพราะว่าเขาทำมาไว้ได้ดีอยู่แล้วอะเราก็ต้องมาสานต่อเขาอะมันยากมากเหมือนอารมณ์แบบว่า พ่อแม่ทำธุรกิจมารุ่งเรืองรุ่นลูกนี่คือยังได้อยู่แต่พอรุ่นหลานนี่แบบ มันมีความกดดันสูงว่าจะทำพาธุรกิจไปต่อได้ไหม มันไม่เหมือนการทำศิลปินใหม่หรือว่าการทำโชว์การทำโชว์สำหรับผมนี่คือโคตรสนุกเลย มันทำปุ๊บแล้วก็คนตื่นเต้นแล้วก็มันก็ทิ้งไป อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาทำเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มใน EP มันอยู่ยาว ยาวจนผมไม่อยู่แล้วเพลงมันยังอยู่เลยอ่ะ
คือคนฟังก็ คาดหวังกับตัวศิลปินอยู่แล้วด้วย
ด้วย คือทุกอย่างคาดหวังหมด แต่เราก็โชคดีที่ว่า คนที่เราทำงานด้วยอ่ะเขาให้เกียรติ ในกระบวนการคิดเราสามารถนำเสนอได้เต็มที่
แล้วพี่หนุ่มก็เป็นทำ arrange ให้กับโชว์ต่างๆด้วย
ใช่โชว์ต่างๆถ้าได้ดู The Masked Singer หนอนชาเขียวผมทำนะ
ทำทุกเพลงเลยไหมฮะ
ทุกเพลงของหนอนชาเขียวแล้วก็มีทำเพลงอื่นๆด้วยแต่ตอนนั้นน่ะเราบอกไม่ได้ เพราะถ้าเกิดสมมุติว่า เราบอกว่าเราทำหนอนชาเขียวอะเขาจะรู้ว่า หนอนชาเขียวมันคือใครเพราะเรา produce ให้เขาอยู่อะไรเงี้ย ที่จดจำที่ชอบเลยนะคำแพง คำแพงคือผมอะ ฟังเพลงปุ๊บแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันฝรั่งได้ว่ะ มันจะเหมือนกับ เคยเล่นไอ้นี้ป่ะเขาเรียกอะไรราวกระทบไม้ตรึกตรึกโต๊ะตรึกตึกโต๊ะมันก็เหมือนเพลงฝรั่ง We will อะไรเงี้ยกีตาร์มันจะเป็น power ได้เราก็เลยเรียบเรียงอันนั้นให้ แล้วเราก็เราแบบเฮ้ยเราเห็นภาพนี้นะทีมงานเขาก็ เอาได้เอาไปใช้ด้วยเราเห็นภาพเนี้ยเราอยากได้ภาพเนี้ย ตรึงตรึงโต๊ะตรึงตรึงโต๊ะอะไรเงี้ย
ตอนที่ทำเพลงให้กับ The Masked Singer เนี่ยอันนั้นเราเรียกว่าตัวเองว่าเป็นตำแหน่งอะไร
เป็น arranger คือเรียบเรียงจริงๆพี่หนึ่งยังไม่รู้ด้วยว่าเราทำ
Arranger
<laughs> จริงๆรายการนี้พี่หนึ่งเขาทำเยอะแต่ว่าพอดีผมเป็น produce ก็เลยว่าขอทำเองสำหรับศิลปินคนนี้
อย่าง Arranger เนี่ยที่บอกมีราวกระทบไม้เนี่ย Arranger สามารถที่จะให้ออกมาเป็นภาพได้ด้วยไหมหรือว่าเราแค่บอกไอเดียไปแล้วเขาไปทำต่อ
ส่วนใหญ่เวลาผมทำเพลงผมจะมองเป็นภาพนะผมยกตัวอย่างหนอนชาเขียวอีกเพลงนะเพลงบางระจัน ผมคุยกับทีมงานผมคุยกับนักร้องว่าเอ้ยผมมองภาพอย่างนี้ว่ะ คนเดินอยู่ในตลาด มันก็จะเป็นภาพแบบที่เราเห็นเดินในตลาดแล้วก็ไอ้ sound ประกอบตอนต้นเราก็ทำนะที่ มีเสียงซอมีเสียง จุ้งจ้องเสียงต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ส่งให้ เรามองว่า ภาพของเรา คือละครเวทีคนมาจับจ่ายใช้สอยเขาอยู่พม่าบุกขึ้นมา แล้วอยู่ intro ก็ขึ้นตะนาน เฮ้ยมันมีคนมาช่วยมันฮึกเหิมอะไรเงี้ยเรามองเป็นภาพเลยนะพอเสร็จแล้วปุ๊บ ท่อนกลางถ้าดูในโชว์ของเขาจะเป็นไฟไหม้เราใช้โน้ตแค่3ตัว เหมือนผมจำโน้ตไม่ได้นะอารมณ์มันประมาณแบบว่า ประมาณแบบ สมมติ
อันนี้คือแค่3ตัว
เนี่ย แต่นี่คือคอร์ดผมก็ใช้แบบ เนี่ยไฟไหม้แบบทุกอย่างมันสูญเสียหมดเลยโน้ตแค่3ตัว เห็นไหมทำนองมันแค่นี้เอง ผมขอ3ตัวเลย ถ้าโน้ตเยอะมันไม่สูญเสียในมุมมองผมก็จะมองภาพสูญเสีย แล้วก็จะใส่เอฟเฟกต์ถ้าได้ยินนะถ้าสังเกตมันจะมีเสียงไฟไหม้ เราก็ใส่เข้าไปในเพลง เอฟเฟกต์คือตัวบิวมันเหมือนกับ เพลงมันมีเอฟเฟกต์ได้นะ มันเหมือนกับเราดูหนังอ่ะ เฮ้ย วันนี้ฉันไปตรงนี้มานะเฉยแต่เฮ้ยวันนี้จะไปปุ้ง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 ข้างหลังโอ้โหมันสร้างอารมณ์เราก็แอบใส่พวก sound effect เข้าไป ดนตรีก็ใช้ sound effect ก็มี หลายๆเพลงนะถ้าเราเอา Data มาเจาะเขาจะมี sound บางเพลงสนุกสนานมันจะมีปุ๊บปุ๊บปุ๊บคนฟังไม่รู้เรื่องแต่มันอยู่ข้างในเรารู้สึกไปแล้ว แอบใส่
ความยากของการเป็น arranger ในรายการเนี่ยมันยังไงฮะ
โอเค คือ Arranger ในรายการเนี่ย มันซนได้ จุดประสงค์คือคนดูครั้งแรกแล้วตื่นเต้น คนดูครั้งแรกแล้ว เฮ้ย อ้อ มันอารมณ์เนี้ย แต่ใน EP หรือในซิงเกิล คนฟังจะพินิจพิเคราะห์ ฟังแล้วก็อินกับมันแล้วพิเคราะห์รายละเอียดต่างๆแล้วมันก็จะ repeat วนไปวนมาซ้ำอยู่อย่างนั้นแต่เวลาโชว์มันปืดเดียว
สนุกกับมันได้ใส่ความบ้าเข้าไปได้
มันสนุกแล้วมัน ใส่ความบ้าใส่ความประหลาด ใส่ความที่มันไม่ควรจะเป็น แล้วมันบวกกับภาพมันมีอยู่เพลงหนึ่ง เรือเล็กควรออกจากฝั่ง นักร้องเป็นคนเสนอเองบอกว่า พี่ทำเป็นวงดุริยางค์เข้ามาเลยได้ไหมอ๋อได้ผมก็จัดเป็นวงดุริยางค์ยัดเข้าไปก็สนุกดีอีกแบบหนึ่งความยากของมันคือมันจะทำประหลาดยังไงให้มันลงตัว จริงๆผมมีเป็น music director รายการกิ๊กดู๋สงครามเพลง มันจะมีอยู่ช่วง 2-3 ปีหลังก่อนที่เขาจะเลิกกิจการอ่ะ ก็จะเป็นเอาเพลงของศิลปินมา cover บางคนก็ตัวเอง cover อันเนี้ยผมสนุกกับรายการนี้มากและเป็นรายการที่ผมรักมากในการทำรายการเนี้ย เวลาผมอาจจะชอบดู react เวลาศิลปินเห็นเพลงตัวเองอ่ะเขาจะเอาศิลปินมาแล้วก็เอานักร้องประกวดเนี่ยมาเล่นอีกเวอร์ชันหนึ่ง มันมีเทปหนึ่งอย่างเช่นของพงษ์พัทลุงอ่ะเอาเพลงของแคทมาร้องอ่ะ ผมก็บอกเฮ้ยพงษ์เดี๋ยวพี่ทำเป็นดนตรีใต้เลยนะวงพัทลุงวงใต้ใช่ไหม ไปหาดูได้นะอันนี้ฮาคือแพทแบบปรบมือแบบชอบมากเลยแบบ คือแพทบอกว่าถ้าเกิดไม่รู้ว่าเป็นเพลงตัวเองก็นึกว่าเพลงเขานะ ดนตรีมันจะเป็นเหมือนกับเป็นปี่ใต้ แล้วก็ ผมไม่ชัวร์เนื้อนะอันในเพลงก็คนอย่างฉันถูกโดนทิ้งขว้าง พงร้องงี้เลยคนอย่างฉันถูกโดนทิ้งขว้างร้องเป็นแบบว่าสำเนียงใต้ไปเลยผมแบบมันสนุกมากเลยหรือว่า เพลงแฟนเก็บของตั๊กแตน แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆยังคนเป็นน้อย ไอ้น้องคนที่มาประกวดเนี่ยเขาร้องลูกกรุงโคตรดีเอ้ยร้องไม่ใช่ลูกกรุงโทษทีร้องลูกทุ่งแบบว่าสุรพลสมบัติเจริญอะไรเงี้ย เราทำแฟนเก็บแบบแฟนเก็บตึงดึงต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 ึง สนุก แม้แต่เพลงรุ่นใหม่ๆ พักก่อนพักก่อนของมิลลี่อย่างเงี้ย กำปั้นโทรหาผมเฮ้ยพี่เราผมจะทำเป็นยังไงดีอ่ะ คือของมิลลี่เขาจะเป็นแบบฮิปฮอปสมัยใหม่กำปั้นเขา90บอกว่าเดี๋ยวทำ90เลย เราก็ทำพักก่อนให้เป็น90อันนี้มิลลี่ฟังก็ชอบ มันมีความสนุกอ่ะมันมีความบ้าอยู่อ่ะ แม้แต่ทำสุนทราภรณ์อ่ะ แต่ดีใจนะได้ทำสุนทราภรณ์ตั้งแต่ตอนเด็กเราไปเล่นใช่ป่ะ แต่เรากลัวครั้งแรกเราเอ้ยเขาคุณครูครูบาอาจารย์เขาจะรับเราได้ไหมเราเอาสุนทราภรณ์มายำเป็นล็อกมั่งเป็นแบบว่าแนวประหลาดประหลาด เราต้องส่งเรื่องเข้าไปก่อนทางทีมงานส่งที่ทางสุนทราภรณ์มาว่าทำได้เลยแต่ขอให้โน้ตถูกก็พอเอาแล้วเข้าทางหนุ่มแล้วก็เลยสนุกเลยมันเป็นสุนทราภรณ์ที่แบบ เวอร์ชั่นที่ ไม่น่าเชื่อว่าเป็นอย่างนี้ได้ ก็เลยภูมิใจ
อย่างกิ๊กดู๋สงครามเพลงกับ The Masked Singer มีความต่างกันนะในการทำ
ต่างกันนะ The Masked Singer คือถ้าเกิดสมมติว่าเป็นศิลปินหนอนเนี่ย เราทำเพลงไปเองอยู่แล้วเราคุยกับตัวศิลปินอยู่แล้วมันไม่ค่อยยากแต่ถ้าเกิดเป็นคนอื่นเขาจะเหมือนก็จะมีโจทย์มาว่าคนนี้ต้องการเป็นแบบนี้นะคนนี้เขามี character แบบนี้นะคือเราไม่ได้สื่อสารกันโดยตรงกับศิลปิน เพราะรายการนี้เขาจะ ต้องไม่ให้รู้ว่าใครเป็นใครอะแต่บางคนเราก็เดาปุ๊บน่าคนนี้ใช่ไหมเขาก็ไม่บอกนะ มันยากตรงนั้นแต่ว่าอย่างกิ๊กดูว่า เราอยากทำอะไรจัดเต็มเลย คือแบบว่าพอเราเป็น music director ไง music director ก็จะเป็นคนวาง ว่าเอ้ยจะเป็นแนวไหนดี ก็จะมีพี่ชมพูฟุตตี้คอยแบบว่าเฮ้ยหนุ่มแนวนี้ดิพี่ชมพูเก่งมากเฮ้ยหนุ่มพี่เห็นอย่างนี้ว่ะหนุ่มทำอย่างนี้ดิพี่ชมพูก็เป็นคนแนะนำบางไอเดียก็จะมาจากพี่ชมพูเหมือนกันเฮ้ยไอ้อย่างนี้ป่ะไอ้คนนี้มันร้องอย่างนี้ดีหนุ่มเอาแนวนี้เลยพี่ชมพูไอเดียดีครับ รู้ไหมว่ากามิกาเซ่ก็มาจากพี่ชมพูนะเขามองว่า วัยรุ่นเป็นแบบเนี้ยเขาเก่งผมชอบเขา
พูดถึงคามิกาเซ่เนี่ยเห็นว่าพี่หนุ่มก็เพิ่งไปทำ
อ๋อใช่ใช่ล่าสุดเป็น Music Director ให้กับมิกาเซ่พอดีทีมงานติดต่อมาผมไม่รู้ว่าคนเขาขาดหรืออะไรหรือเปล่านะ <laughs> ก็ชั่งใจอยู่แป๊บหนึ่งเพราะว่ามันเวลามันน้อยหมายความว่าเวลาในการทำงานน้อยแล้ว เพลงมันเยอะ เราเล่นไปโชว์นั้นน่าจะแถวๆ80เพลงนะ แล้วทุกเพลงมันโดนตัดตัดตัดซอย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 อ่ะการตัดซอยเพลงเนี่ยมันเหมือนกับการทำเพลงเต็มหนึ่งเพลงนะ การซ้อมการรวมตัวศิลปินเวลาด้วย เวลาศิลปินพอศิลปินเยอะเวลามันจะยาก แล้วก็นักดนตรีก็ทุกคน เล่นกันหลายศิลปินมันก็เราดึงคนเก่งๆมาเล่นเลย แต่มันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะ แล้วมันเป็นเพลงแดนซ์มันท้าทายเพราะว่า มันเป็นเพลงแดนซ์แต่ว่าการเล่นแดนซ์ของเราเนี่ยเราจะใช้คนตีกลองเนี่ย เหยียบเป็น kick dance จริงๆนะ เราจะไม่ใช่บอกว่าเปิดซีดีแล้วก็ มาเล่นไอ้กามิกาเซ่งานนี้ผม mix เพลงใหม่หมดเลย คือเอา Data จาก RS อะแล้วก็เอามา mix ใหม่หมดเลยมันก็เลยแบบมันโหดมากเพราะเพลงมันเยอะแล้วเวลามัน ทำงานผมว่าเดือนกว่าๆหรืออะไรเงี้ยที่ได้ทันจริงจังอะนะแต่เวลาก่อนอะเขาจะวางแผนกันนานอยู่แล้วโชว์แต่ละโชว์กว่าจะออกมามันหลายเดือนบางทีเป็นปีวางแผน ดูชุดดูเพลงเลือกเพลงก่อนเพลงนี้ จับมาเรียงกันก่อนเพลงนี้เหมาะกันไหมถึงจะมาลงมือ ของผมคือไม้สุดท้ายไม้สุดท้ายก็เดือนกว่า ที่เรารับทำแต่จริงๆมันก็ส่วนใหญ่ก็2 เดือนอะไรเงี้ย งานนั้นผลตอบรับได้รับคำชมเยอะแล้วก็ เป็นความภาคภูมิใจของเราด้วยแบบ มันผ่านมาได้ไงวะเนี่ย คือเราไม่เคยนอน Impact เราก็ได้นอนนะเพราะมันไม่เสร็จเบื้องหลังมันโหดมากเบื้องหลังคือ ไอ้เบื้องหน้าที่คนเห็น แม้แต่เพลง3 นาที4 นาทีเบื้องหลังมันโหดยิ่งโชว์อ่ะคุณดูโชว์2 ชั่วโมงครึ่ง3 ชั่วโมง โอ้แต่ข้างหลังมันโหดมากผมอดหลับอดนอนแบบว่า มันโหดจริง คือคุณจะมาสายนี้คุณต้องอึดถึกทนและรักมันจริงๆ
แล้วก็มีอีกคอนเสิร์ตหนึ่งคอนเสิร์ตอิงฟ้าอันนี้เห็นว่าพี่หนุ่มก็ทำให้ด้วย
คอนเสิร์ตอิงฟ้าเนี่ย มันเป็นโปรเจกต์ที่จักรชวิน ซึ่งเราก็เล่นด้วยกันอยู่แล้วจักรชวินเป็น music director โปรเจกต์นี้ผมเป็น arranger เป็นเรียบเรียงให้จัก จักก็จะวางแนวเพลงมาว่าเอ้ยพี่ผมอยากได้โชว์นี้เป็นแบบนี้นะ Music Director จะเป็นคนวางกรอบให้เรา เราก็เรียบเรียง แล้วก็ แต่คือเรารู้มือกันอยู่แล้วไงจักก็จะรู้มือผมอยู่แล้วก็ รู้ว่าถ้าเพลงแบบนี้โยนให้พี่หนุ่มแต่ว่าทุกครั้งที่ผมส่งเพลงก็จะต้องส่งให้จักตรวจก่อนมันตรงกับที่จักคิดไหม ส่วนใหญ่ก็จะตรงถ้าไม่ตรงจักบอกเฮ้ยพี่ผมขอเพิ่มตรงนี้หน่อย ตรงนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยเหมือนกับเราทำงานส่งให้จักอะ งานออกมาโดยรวมก็ถือว่าสนุก มันยากตรงที่ว่าน้องไม่ใช่นักร้องในน้องคนอื่นนะพอน้องอิงฟ้าเขาร้องเพลงได้อยู่แล้วแต่พอมี guest ของเขาอะไรเงี้ย มันต้องทำยังไงให้มันตอบโจทย์คนที่ไม่ได้ร้องเพลงเป็นอาชีพให้ออกมาดูดี มันยากตรงนี้ คือให้ เหมือนกับ คนที่ไม่ได้เชี่ยวชาญอันนี้แต่ทำให้เขาดูดีได้ มันก็ต้องเอาการเรียบเรียงมา support เวลาเราทำงานอะไรเราก็ต้องรู้ในหน้าที่ของเราอย่างงานอิงฟ้าจักเป็น music director จักเป็นคนวางโจทย์เราก็ต้อง support จักไม่ใช่ว่า เราก็เป็น music director ไงไม่ใช่ว่าเฮ้ยพี่ว่าอย่างนี้ไม่ดีว่ะเฮ้ยผมว่าอย่างนี้ไม่ดีมันไม่ใช่ไง งานเขาเป็น head เราก็ต้องทำงานนี่คือการทำงานที่ถูกต้อง
สำหรับคนที่ไม่รู้เลยเนี่ยตำแหน่งหน้าที่ในการทำเพลงออกมาหนึ่งเพลงเนี่ยมีตำแหน่งอะไรบ้างและทำอะไรบ้างฮะ
ตำแหน่งอะไรบ้างเหรอ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นโชว์นะก็จะเป็น music director ที่เป็นคนดูเรื่องดนตรีทั้งหมด ดูว่าภาพดนตรีจะออกเป็นยังไงแต่มันก็ต้องสอดคล้องกับ show director ด้วยนะ
Show director กับ music director ต่างกันอะ
ไม่เหมือนกันสมมุติว่า show director คือส่วนใหญ่มันจะมาจากโชว์ก่อน สมมุติว่าโชว์บอกว่าปุ้งเนี่ยผมอยากได้เป็น scene เนี่ยผมประชุมกับทีมโชว์แล้วผมอยากได้ scene นี้เป็น Broadway music director มีหน้าที่รับโจทย์ว่าเป็นบรอดเวย์ ก็มาทำเพลงนั้นให้เป็นบรอดเวย์อะไรอย่างเงี้ยฮะ ส่วนใหญ่จะรับโจทย์แต่ว่ามันบางทีมันประชุมร่วมกันแล้วอาจจะเสนอว่าเฮ้ย เพลงนี้เป็นบรอดเวย์ไหมถ้า show direct มองเห็นตรงกันก็ตรงกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วหลายๆงานอ่ะผมว่า 70% ก็มาจากโชว์ก่อนเพราะว่าโชว์เขาจะเป็นคนวางภาพรวมก่อน จาก organize จากอะไรแล้วแต่ music มา support อีกทีนึงนอกจากว่าโชว์คนนั้นปรึกษากับ music ก็อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าเกิดเป็นงานเกี่ยวกับดนตรีจริงจังอะไรเงี้ยนะทำโจทย์แล้วก็บางทีไม่มีโจทย์ก็นำเสนอในทิศทางในมุมมองที่นักร้องคนนั้นเป็น บางทีเราทำโชว์เนี่ย ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเพลงนี้เป็นอย่างนี้ไม่ใช่เราต้องดู run script หมดเฮ้ย เพลงนี้มันมาเฮ้ยตรงนี้มันเริ่ม down ลงแล้ว ดึงคนดูหน่อยเปลี่ยนแนวด้วยเพลงเดิมนะ สมมติว่าเพลงลมหายใจช้าเฮ้ยเดี๋ยวเอาลมหายใจมากระตุกคนด้วยจังหวะเร็วขึ้นอะไรเงี้ยมันเกี่ยวกับจิตวิทยาในการทำโชว์หมดเลย
แล้วเรื่องทำ sound น่ะ music director เป็นคนทำจะเอาเพลงนี้เอาคอร์ดนู้นเมโลดี้นี้โน้ตนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
Music Director เนี่ย จะทำเองก็ได้ หรือจะโยนให้ก็ได้ อย่างผมเป็น Music Director ผมก็โยนให้รุ่นน้องทำบ้าง ก็บอกโจทย์เขาไปถ้าเราทำไม่ทันหรืออะไรเงี้ยหรือว่าถ้าเราไว้ใจในมือเขา หรือว่า Music Director ทำเองก็ได้แล้วจะโยนก็ได้แล้วแต่เหมือนก็จักบางทีจักมองโจทย์ปุ๊บ เอ้ยงานนี้เป็น dance พี่หนุ่มถนัด dance ก็โยนให้พี่หนุ่มงานนี้เป็นร็อกๆหน่อยจักทำเองอะไรเงี้ยก็มีแล้วแต่ อยู่มันอยู่ความเหมาะสมด้วยเพราะฉะนั้น Music Director คือคนถือภาพรวมแต่จะทำเองหรือไม่ก็ไม่มีผลอะไรอยู่ที่ความเหมาะสม